ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
สวัสดีพี่น้องสวัสดีสี่สุขุสุขคนเนาะวันนี้มากินข้าวหน้าพี่น้อง
อืม
บ่าวสากลประเทศของกินให้กินเนาะไปเบิ่งในคลิปผู้ใดพี่น้อง คักกันเนาะแบบ มาหน้ากับมีคนมาเฮ็ดให้กินนี่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อสบายดี
<laughs>
เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะ
มาเลยดิ ที่ว่าเองเนาะ
มีก้อยก้อยปลา
ฝากเอฟ ซีบ่าวเอไปติดตามมาสักคนเด้อ
<laughs> มีก้อยปลาต้มปลาแล้วก็อ๋อขี่ปลาพี่น้องคักไปดีหมดนี่
อ๋อ
คักได้แจ่วมันฮะ
อืมเป็นไก่มันจริงอืมเป็นไก่เลย อืม
มีความไหน
กินจะอิ่มเลยเนาะจังมาไก่กูเนาะ กินไปได้กล่องหนึ่ง
อืมมาห่วงกัน ต้มปลาอย่างนั้น
ข้าไก่
กลมอำลำ
บรอนมาเติมต้มปลาบ่
อืม บอกขันกินพวกประเภทก้อยพวกอย่างนี้ คันมีผักกับบ่แซ่บ ผักหลาย
อืมบักพริกนี่
ๆก็ถึงนั่งกินกับข้าวเหนียว
เพื่อได้กินบ่ได้ปากบ่ได้เบาเลยเนาะ
ทานเดาเนาะ
ก็ไปซ้อมกึกกินข้าวแซ่บว่า
เพิ่งจมว่าเบื่อเราเบื่อเบียร์บ่ซื้อมา
เพื่อซักออกมา
เอาเอามากินกินข้าวแกะมันจะกินมันมาก
อืม
อืมแม่เมื่อตอนสิกินข้าวเขาดึก
อืม
จากสองกึก
เขากินข้าวแซ่บนี่เลยเนาะ
อืม
เนื้อเขากินเนาะ ก้อยกุ้งต้มปลาปลา ที่ได้ได้เลยว่ะ
ยังกินเอาเนาะ
อืมแบบมันห่อนท้องนะมันอยากกินข้าวแกมเลย
ผักเราพอดีเนาะบกขมเหมือนกันเนาะ
หาพันนะ
เมื่อกี้ไม่อุ้ยบอก เราไปกินข้าวทำสิ
ผักกะเหล่านี่หาพันผักตัวนี้ก็หาพันผักกะลาก็หาพันผักหอมป้อมก็หาพัน
อ้าวคือแพง
ผักหอมเปิ่งก็หาพัน ขานเก็บอยู่สวน ถือมาอยู่ตลาดแล้ว
ไม่ดูทางครับจับมาดู
ใครอยากไปเบิ่งคลิปตอนเฮ็ดตอนยังไปเบิ่งอยู่สองบาทสักคนเด้อ
โปรโมทขนาดเนาะ <laughs> แจ้งเบาเอนะพี่น้องเอ้ย
คันไผอยากกินปลากินหยังอีกสามสี่เดือน มากินปลาน้ำบาลอนเด้อน้องตาเพิ่น
<laughs> เจ้าของหมูปากอยู่
แต่ของมันค่ากินเพิ่นมาว่าเอาโลดเพิ่นว่า เอากินซักหยังก่อนเนาะ
พักเนี่ยบางอันมันจะกลมหน่อย ขนาดบ่พอ
อืม
อืม
ถือมาบางเจ้าเอ้า
เดี๋ยวพูด
อืมห่วยห่วย
อืมแดดบดหัวเนาะ แบงซื้อเสียว แบบนี้ป่ะมันเนี่ย
พี่ขนาดใช่ป่ะ
ใช่ป่ะหัวมันเปื่อยไปเลย
หืม
ไพ่นอกมากินหัวเนาะ
ใช่ป่ะ
เออ
มาร้อน
บอกว่าคำชี้เนาะ ไปน่ะนะ
อืม
กินตัวหัว
เป็นแบบแบบอยู่ดีนะพริก
ติดเก็บมาสามชิ้นหวาน
แม่นบ่
มันมีแต่สามหนังนะตัว
บ่ได้ใช่ป่ะ
เพื่อนเพื่อนไม่เคยห้ามกินเนาะ
กินแต่ก็เหี่ยวใส่กิน
อ๋อจนมาซื้อข่าวก็กินมากเนาะเหมือนเนาะ ก็บอกว่าอยากมาซื้อเรากินมากนะ
หูแล้วเราหูงานเนาะ
แค่บอกคนนี้แต่สาวบอก
อ๋อจะบอกเขาจะสาวเออ ซื้อน้อง
มันกินในเช้ามั้ย
ผมบอก
คือเจ้า ย่านซื้อของใครมากเนาะเหมือนเนาะ ของใครเพื่อนเนาะ
มันก็บ่แนวกินได้กินยังเนาะ
แซ่บ
กินหรือไม่
หน่อย
โอ้ขังนี่ว่ะ ดูห้าสองคน
ตุ้ย บักจัง
อ้าวพี่กูนี่ว่ะ อืม เพิ่นสดต้มปลาอยู่บ่บ่เชื่อไงเนาะ
สด เนาะสดมัน อืม กินเลยนะมากินนะ
อืม
กินทั้งคนทั้งหมา หมักไม่โลไปใช้กันเลยอ่ะน้ำเนาะ
อืม
มันเป็นอยู่ข้างเนี่ยน้ำ
ไปเฮือนเราจนมันจืด
ที่
หลอดเชยนะตุ
เออข้างประตู
กินไม่ไหวนะกูจะจำจำกูจะเฮ็ด คลิปลงติ๊กต็อก มามาพี่น้อง แต่แต่ต้องกันดับดับดุ้มตึมเนี่ย
อืมมันจะแตกเข้าไปเฮ็ดดีมันนะ
อู้กูเบื่อยังสองสามอัน
เอาเจ้าหน้าก็ไปเฮ็ดอีกแตกอีกนี่เนาะ
เย็นก่อนเนาะเย็นไป มันเป็นต้มเป็ดต้มไก่
อืม ยืนอยู่ใส่
นอนเป็ดทำผมไม่มีหรอกว่าสิเศร้าอันนี้
เช้าแรงแล้วเอาหัวขันไหนเซ็ดมือ
อืม
ใจหอนบื้อบื้อ
เท่านั้นจะห้องน้ำสิติดลิขสิทธิ์
เบิดคืนเบิดมือ ได้เห็นผู้สาว
อะไร
กินข้าวอิ่มมีความสุขแล้วมันกินข้าวกันเนาะ ก็เท่านั้นเนาะอูตัวเองบ่เนาะเนาะ
อืมคุณได้อู่เป็นสีเขียวคุณ
<laughs> เออแม่นแหละ
อู่อะไรตัวนี้ แต่อูอูบ่าวเอ็นอูต่างประเทศเนาะ
อืม
ข้างเนาะ
ม่วนม่วน
มาจากไทยเนาะอูเนี่ยเนาะ
อืม ต่างว่า
ใช้บ้านเหล่า
อืม ไปสั่งโทรศัพท์ตัวนะเลยเดี๋ยวเราติดต่อกันด้วยโทรศัพท์ของมันตายนะ
ฝากเบอร์เลยที่เราติดต่อหาเนาะ เบอร์โทรว่ะ
โอ้แดดเนาะ
แล้วคนเฒ่านะผู้เฒ่าเขาเห็นบ่เป็นเขามีแต่โทรเป็นนะแชทบ่เป็น
อืม เด็กก็บอกแล้วเบอร์โทร แล้วเบิ่งอยู่แต่ว่าเก็บ
เบิ่ง
เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองเก้าหกหกเลยพี่น้อง เบอร์บ่าวสากลกับบ่าวเอ
แต่เบอร์บ้านอน
เบอร์แอปเขาเนี้ย อิ่มไหมบ่าวเอ
กินก็ไปดูแล้วขอยกินเองก่อน กับม่วนได้เลยวันนี้กินซองกับเพื่อซองสามคำกับเศร้า กล้าปากไปห้องมือนี่
อิ่มไปเนาะ
อืม คือว่าก็งุ่มไปมันเข้ามากกินไม่กับไอ้นี่
อืม อ่าโอ้มีแห้งได้กินข้าวอิ่มเลยเนาะ นั่งตาอยากย้อนเนาะเนาะ เอามื้อนี้มามานอนเผาว่ารอดอีกซะ
เหมือนกับเบิดมือเนาะ
มือก็เบิ่มือมานอนเผาเพิ่น
จะเจ็ดโมงเหรอ เจ็ดเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงแรง
ปลูกหญ้าซอยอีกเนาะ
อืม ทีมงานเขาเมาเมารอเลยครับวะ
ยังมารอ
นี่ต้องรอ
ยังมารอ
เมาถาพี่รอแล้วครับคอมเมนต์ค่ะ
<coughs> โอ้ทีมงานทีมงานเมาเมาเมารอ
อืม อืม
ตรวจสอบไปไว้ก็บ่ตรวจสอบเบ้ย พอได้มีรายได้
เอามาพี่น้อง
เอาอีกแล้วพี่น้องอีกแล้ว
อย่าลืมใส่ไม้เด้มันกัน
เอามาดิให้ในที่หนึ่งไว้
ให้พี่ยัง
พอได้ว่าซอยจะได้
ช่วงวันนี้
แสบๆเลยเอามาแล้วเนาะ
เอาไปเอง
บอกพี่น้องดิแสบๆมีกันนะบอกเพิ่นนะครับ เอา บอกเพิ่นดิ
มันดังไหมฮะมันดังไหมฮะ
อันนั้นกับหมู
มอดไปดิมีดมีดมอดไป อืม
ของเพลงนี่ติดดีกะซีไปจังเนาะ นึกของเพลงฟังเด้อแต่ลำเสเด้อ
อ๋อ
มือนั้นสิพากันใส่มืออื่นนี่
เอาเนาะ
เอาเนาะ
อืม
ไปลองไปสำรวจกันเป็นยัง
สำรวจยังเขาเห็นไว้เลยเนาะ
ว่านี่ก็ออกไป
อืม
ปลาลายบ่เคยฟังเลย มาดอน
บ่จาก
คักเลยว่ะเอ มีไหมมีหยังอีกโอ้กินผู้เดียวมันเบิดแล้วว่ะเอ
เบิด
พวกอะไรเก้านาทีนะมันสิบห้านาทีกิน
อืม อืม ใช่ไหมเจ้าแดงเรายังหย่ำม่วนไหน คักว่ะ ที่ได้แล้วพริกเบิดก่อน อืม ก็เรามากินผักเลย ยังได้หลายเรื่องเลย
พักก็เสียเมื่อคืนนี่ค่ะ
อืม
บ่เบิด
ปลูกดิ ปลูก
สี่พักต้องหาพัก
ปลูกไว้เนาะ อืม
นี่ร้อนมึงนี่ไปทางนี้พักกันนี่นี่ดอนกาดเนี่ยนี่ร้อนนี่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 
หอมปนหอมปนนี่
ติดอยู่เลยนี่ไม่ไปทางไปทางไอ้น้องเฮ็ดนานนี่จังเนาะ
อืม มานะพ่อเด็ก
เฮ็ดหางนี่นี่เหรอ
อืมเบื่อซื้อมามันเบื่อ
กินแล้วแล้วแม่เอ้ยลืมถ่ายเบิ่งว่าเอใส่อยู่ผู้เดียว
มาเด้อมาเด้อมาดิ
ยิ้มแล้วแม่เอ้ยเดี๋ยวตามไปเบิ่งน้ำคลิปจ้ะ
บ่ตายเนี่ยเนาะยิงไข่เนาะบ่ตายเนาะ
โอ้
ต้นแหลงเนาะ
ฝนไฟอะไรแห้งเกิดข้างนั่นเลย แบบฝนมันใส่
น้ำท่วมมันตายเลย โอ้ยยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มกินผักกาด
ภูมิใจแล้วเนาะบะ เนี่ยมันเบิ่งปลาเนี่ย
ห่วย สักเด้อบ่เดียวมันก็ยัง
บ่เอกสิประมาณไปคือกัน
จ้าของโตจ้าจังซี่ได้มา
ยังบ่ให้มาวันนี้
อืม
เออ
มามามานะ
มันเป็นคนเนี่ยนะครับ
อืม อืม มาร้อนทำไมมีคนแบบนี้
คนกี่ที่เว้ย
อืม อืมฮะ ไปเองนะ
พอแล้วพออิ่มแล้วมันเพิ่น
อืม
อืม
ที่ได้ปะที่ยิ้มกับที่ได้
โอ้กินได้ดี
โอ้ โอ้มากินผักดีเลยค่ะก็ไป
ตะกี้กินแต่หยาแต่เพื่องคือบอลอนเบา <laughs> เปลี่ยนมากินผัก
ไม่อันใดอยู่เลยไม่เนาะไม่ได้สิเป็นสปาได้บ่ได้เป็นปาเอาบ่ได้
ฮะ จับได้ มึงอ่ะไปเห็ดอยู่หรือเปล่าคุณเนอะ
ซื้อมาที่เสียให้กินให้ใส่ซองจะก็ได้
แม่นบอก อืมแล้ว
ปลาบ่ได้นะอยากกินนะนะ อยากอยากกินนะนะเฮ้ยก็ก้อยกับห่อกระแตนะ มันเป็นตัก
รหัสอันมึงเชฟใบนะบ่รหัสเอเชนบ่บ่
ให้เชิญไปนะ
โอ้ใช่รหัสอันนั้นตัวเก่า
เบอร์โทรกับชื่อนี่
เอาไปดู คักคักคักบางคนเฮ็ดนี่
โอ้ยิ้ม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 กินเฮ้ย
ไม่อวยมันทางนี้สิติด
เออพี่น้องหลังจากเฮาตัดภาพมามาบ้านเนาะพี่น้อง บางอย่างเฮากินข้าวอยู่หน้าเนาะก็ว่าสิพักผ่อนนะพี่น้องเอ้ยพอดีแขกบ่รอนสิมาเนาะเราได้เก็บเครื่องเก็บของเข้ามาบ้านนะพี่น้อง มาต้อนรับเพิ่นเนาะแขกมาแต่ฝั่งไทยเนาะเพิ่นสิมาจากทางสะหวันนะเขต กำลังเกี่ยมโต๊ะเกี่ยมตั้งถาพี่น้อง ไปพี่น้อง คลิปนี้วิดีโอขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้เฮาเนาะพี่น้อง เป็นการสนับสนุนหลักของเฮาหรือว่าเป็นการ support ให้เฮาพี่น้อง ขอบคุณพี่นาพี่น้อง บ๊ายบาย